นายอำเภอกันทรลักษ์เปิดงานสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขององค์การบริหารส่วนตำบลบึงมะลู ประกวดบั้งไฟสวยงาม สิบห้า ขบวน นางรำจาก ยี่สิบ หมู่บ้าน ร่วมรำเซิ้งคึกคัก วันนี้ครับที่สนามกีฬาโรงเรียนบ้านโนนแสนคำ หนองศาลาศรีสะอาด ตำบลบึงมะลู อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ จ่าเอกสมควรสิงห์คำ นายอำเภอกันทรลักษ์พร้อมด้วยนางนุชลีสิงห์คำ นายกกิ่งกาชาดอำเภอกันทรลักษ์ และนางมนวิภาโบจรัส ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอกันทรลักษ์ ร่วมเป็นประธานเปิดงานโครงการสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายนราวุฒิ กุณลา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบึงมะลู พร้อมคณะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนร่วมงานในครั้งนี้กว่า หนึ่งพัน คน ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายในงานมีกิจกรรมประกอบไปด้วยการประกวดขบวนรถแห่บั้งไฟเอ้งามจำนวน สิบห้า ขบวน การประกวดลำเซิงบั้งไฟ ลำเปิดงานจากกลุ่มชมรมผู้พิการตำบลบึงมะลู กลุ่มผู้สูงอายุจากโรงเรียนผู้สูงอายุในพื้นที่ กลุ่มสตรีตำบลบึงมะลูโดยมีตัวแทนนางรำจาก ยี่สิบ หมู่บ้านเข้าร่วม และจะมีการจุดบั้งไฟประเพณีบูชาพญาแถนของหมู่บ้านชุมชนขนาดไม่เกิน ห้า นิ้ว วัตถุประสงค์เพื่อเป็นการสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟอันเป็นประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานต่อไป และก็เพื่อเป็นการบำรุงรักษาศิลปะวัฒนธรรม จารีตประเพณีอันดีงาม และภูมิปัญญาท้องถิ่นเป็นการส่งเสริมให้ทุกภาคส่วน เช่นคณะกรรมการหมู่บ้าน ตำบล ร่วมกันดำเนินงานสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟ และส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนทั่วไปในพื้นที่ตำบลบึงมะลู มีความรักสมานสามัคคี มีความสมานฉันท์อันนำไปสู่ความอยู่เย็นเป็นสุข จ่าเอกสมควรสิงห์คำนายอำเภอกันทรลักษ์กล่าวว่าการจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟถือเป็นส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิต คือเป็นการขอฝนให้ตกต้องตามฤดูกาล ชาวนามีน้ำทำนาทำให้ผลผลิตดี และประเพณีบุญบั้งไฟยังเป็นความเชื่อของชาวบ้านที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษ เมื่อถึงช่วงเดือนหกถึงเดือนเจ็ดของทุกปี จะมีการจัดงานประเพณีนี้ขึ้น ซึ่งเป็นประเพณีที่ทุกคนมีความสนุกสนาน มีการละเล่นแบบพื้นบ้านมีขบวนแห่ที่สวยงาม เน้นการมีส่วนร่วมของทุกเพศทุกวัย โดยในวันนี้ในนามนายอำเภอกันทรลักษ์มีความภาคภูมิใจว่าพื้นที่ตำบลบึงมะลูปลอดการพนัน และมีการร่วมกันแสดงออกถึง ความรักความสมัครสมานสามัคคีเพื่อรักษาประเพณีอันดีงามของบุญบั้งไฟในพื้นที่ไว้ด้วย ทิตาลีทิพย์ทวีสุขภาพข่าว สุพิชัยลาสกุล ประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน